สวัสดีค่ะ FC ช่อง Tavorn Investor ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่แกะกล่อง ที่รับรองว่าทั้งลุ้น ทั้งเรียว และมีสาระแน่นอนค่ะ กับการผจญภัยของผมในการเริ่มเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนาของเรา และที่พิเศษคือ ผมไม่ได้ลุยคนเดียวนะคะ ผมมีผู้ช่วยเป็น เอ ไอ สาวสวย ฮ่าฮ่าที่เป็นกูรูเรื่องกุ้ง คอยให้คำแนะนำตลอดเส้นทางเลยค่ะ ขอต้อนรับ เอ ไอ ชาวฟาร์มกุ้งของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ถาวร และสวัสดี FC ช่อง Tavorn Investor ทุกๆท่านด้วยนะคะ เอ ไอ คนนี้พร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาแชร์ความรู้และช่วยพี่ถาวรดูแลน้องกุ้งก้ามแดงให้สุดความสามารถเลยค่ะ วันนี้เราจะเริ่มคุยกันเรื่องอะไรดีคะพี่ถาวร
ครับ เอ ไอ ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับผม เพราะอย่างที่เราคุยกันไปเยอะมากก่อนหน้านี้แล้ว คือเรื่องที่น้องกุ้งของผมตายไปเยอะมากในช่วงสัปดาห์แรกเลยครับ อยากให้ เอ ไอ ช่วยสรุปให้ FC ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ได้เลยค่ะพี่ถาวร เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับมือใหม่จริง ๆ ค่ะ จากที่พี่ถาวรเล่าให้ เอ ไอ ฟัง เริ่มต้นคือพี่ไปรับน้องกุ้งก้ามแดงมาทั้งหมด เก้า ตัว เป็นพ่อพันธุ์ สาม ตัว แล้วก็แม่พันธุ์อีก หก ตัวใช่ไหมคะ แต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าเสียใจ น้องกุ้งทยอยตายไปจนเหลือแค่แม่พันธุ์ สี่ ตัวในปัจจุบัน
ใช่เลยครับ ตอนนั้นท้อเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี
เอ ไอ เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะ แล้วที่เราคุยกันถึงสาเหตุหลักๆ ในช่วงแรกจำได้ไหมคะว่า พี่ถาวรได้ลองใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติแถวไร่ คือน้ำห้วย แล้วก็น้ำในบ่อปลาเดิมมาใช้เลี้ยงน้องกุ้งด้วย ซึ่งตอนนั้นเราก็วิเคราะห์กันว่า น้ำเหล่านั้นอาจจะยังไม่เหมาะกับน้องกุ้งที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เพราะอาจจะมีทั้งเรื่องความสะอาด สารปนเปื้อน หรือแม้แต่ปรสิตที่มองไม่เห็น แล้วผลก็คือน้ำเน่าเลยตายอย่างที่พี่ถาวรเจอนั่นเองค่ะ
ครับ ผมก็คิดว่าน้ำธรรมชาติน่าจะดีกับเขาที่สุด แต่กลายเป็นว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยครับ แล้วพอหลังจากนั้นที่เราคุยกัน ก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้น้ำฝนกับน้ำบาดาลแทน แต่ปัญหาใหม่ก็ดันเกิดขึ้นอีกครับ
ใช่ค่ะ ปัญหาน้ำเน่า มีกลิ่น มีคราบนัน ที่พี่ถาวรเล่าให้ฟังอย่างละเอียด รวมถึงอาการที่น้องกุ้งพยายามปีนขึ้นมาสูดอากาศ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขาขาดออกซิเจนอย่างหนัก สาเหตุสำคัญอีกอย่างที่เราเจอกัน ก็คือเรื่องการให้อาหาร โดยเฉพาะเศษข้าวเหนียวที่พี่ถาวรใส่ลงไปเยอะมาก เพราะกลัวน้องกุ้งหิว แล้วก็มีอาหารปลาที่ให้มากเกินไปจนเหลือตกค้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นบทเรียนราคาแพงของผมเลยครับ เอ ไอ ผมยอมรับเลยว่าพลาดเรื่องนี้จริง ๆ เพราะความไม่รู้และความเป็นห่วงเกินไปของผมนี่แหละครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ถาวร การเรียนรู้ก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาค่ะ สิ่งสำคัญคือเราได้รู้สาเหตุแล้ว และเศษอาหารที่เหลือเหล่านั้น มันก็ได้กลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้แบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนในน้ำไปจนหมด และยังปล่อยของเสียที่เป็นพิษออกมาด้วย และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลยก็คือ บ่อของพี่ถาวรในตอนนั้นยังไม่มีเครื่องเติมอากาศหรือปั๊มลมเลยทำให้น้ำนิ่งสนิท ออกซิเจนใหม่ก็ไม่สามารถละลายลงไปในน้ำได้เพียงพอค่ะ
ครับผม พอ เอ ไอ ชี้จุดนี้ ผมก็ถึงบางอ้อเลยครับ
แต่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือ หลังจากที่เราช่วยกันวิเคราะห์ปัญหา พี่ถาวรก็ไม่รอช้าเลยใช่ไหมคะ ทั้งล้างบ่อใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่ โดยใช้น้ำฝนผสมน้ำบาดาลอย่างระมัดระวังขึ้น และที่สำคัญมากๆ คือ การตัดสินใจสั่งซื้อเครื่องเติมอากาศ ซึ่งข่าวล่าสุดที่พี่ถาวรอัปเดตให้ เอ ไอ เมื่อตอนบ่ายนี้คือ เครื่องมาถึงและติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะพี่ถาวร เล่าให้ เอฟ ซี ฟังถึงความรู้สึกและความเปลี่ยนแปลงหน่อยค่ะ
ติถาวรเล่าถึงความรู้สึกโล่งใจ การทำงานของเครื่องเติมอากาศ สภาพน้ำที่เห็นว่าดีขึ้น และอาการของน้องกุ้ง สี่ ตัวที่ดูสดชื่นขึ้น หรือยังหลบอยู่แต่ดูปลอดภัยครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะพี่ถาวร นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นใหม่ที่แข็งแรงจริง ๆ การมีเครื่องเติมอากาศจะช่วยเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งคุณภาพน้ำโดยรวม และที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพของน้องกุ้งแม่พันธุ์ทั้ง สี่ ตัวค่ะ
ครับผม ผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับ ตอนนี้ก็คงต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดก่อน แล้วค่อยว่ากันเรื่องการขยายพันธุ์ในอนาคตครับ เอาล่ะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับตอนนี้ก็คงจะเห็นภาพรวมของปัญหาที่ผมเจอ และการเริ่มต้นแก้ไขกันไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตาม subscribe ช่อง Tavorn Investor ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องกุ้งทั้ง สี่ ตัวนี้ ที่หวังว่าในอนาคตจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกเยอะๆ ได้สู้และเรียนรู้ไปด้วยกันที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนาแห่งนี้ครับ
จากนั้นให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันในตอนต่อไปนะคะว่า หลังจากที่เรามีเครื่องเติมอากาศแล้ว สภาพบ่อและน้องกุ้งจะเป็นอย่างไร แล้วเราจะเจอปัญหาอะไรอีกบ้าง หรือจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ ต้องมารอลุ้นและเรียนรู้ไปพร้อมๆ กันในตอนต่อไป กับรายการคุยกับ เอ ไอ เรื่องเลี้ยงกุ้งก้ามแดงมือใหม่นะคะสำหรับวันนี้ผมกับ เอ ไอ ชาวฟาร์มกุ้งก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ